มีครีเอเตอร์หลายๆท่านเนาะค่ะ ออกมาพูดเกี่ยวกับการโพสต์ข้อความแล้วเหรียญบ่ขึ้น เหรียญบ่ขยับ บ่มีเหรียญ บ่ได้เหรียญ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะ ก็ไปเห็นหลายๆช่องคือกัน ตอนแรกว่าจะออกบ่มาเว้าแล้ว ก็ได้เห็นเพิ่นเว้าหลายช่องเนาะค่ะ บางช่องก็บอกว่าได้เหรียญ บางช่องก็บอกว่าบ่ได้เหรียญ ครีเอเตอร์มือใหม่จั่งเฮาก็เกิดความสับสนว่าสิเชื่อผู้ใดดี เฮาสิโพสต์ข้อความต่อไปบ่ ตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เด้อ นี่ล่ะมันเป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะพี่น้อง แม่รุ่งว่าได้เหรียญบ่ได้เหรียญก็โพสต์ไปโลด เพื่อเปิดการมองเห็นคือเก่า อีหลี ส่วนตัวเองของแม่รุ่งนี่ จักว่าได้เหรียญบ่ได้เหรียญดอก เพราะว่ายอดวิวมันบ่มี ถ้ามียอดวิวจั่งใดเหรียญก็มา นอกจากสิเว้าผิดกฎ มันจะมีคำพูดหรือว่าที่เฮาพิมพ์ลงไปอะ มันอาจจะผิดกฎ มันก็เลยบ่ได้เหรียญหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าที่แน่ๆนะ ถ้าเกิดมีการเข้าถึงหลายๆ มีการแชร์ มียอดดู ทุกคน บ่ว่าสิเป็นสตอรี่ บ่ว่าสิเป็นข้อความ รูปภาพ คลิปวิดีโอสั้น คลิปวิดีโอยาว การถ่ายทอดสด ทุกอย่างที่ทุกคนได้ การสร้างรายได้จากเนื้อหาทุกอย่างหกอันนี่ ได้อยู่แล้วนะ ถ้ามีการเข้าถึง มียอดการรับชม อีหลีพี่น้อง อันนี้ถ้าผู้ใดบ่เชื่อก็ลองเบิ่ง หรือว่าผู้ใดได้หรือบ่ได้ก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกัน พูดคุยกันได้ค่ะ เนาะ เพราะว่าส่วนตัวของแม่รุ่งนี่เคยมีเหรียญ เห็นเหรียญอยู่จากการโพสต์ข้อความเนี่ยทุกคนค่ะ เนาะ แต่ว่าตอนนี้มันบ่มี เพราะว่าเราไม่มียอดการดูหรือเปล่า ไม่มีใครมากดไลค์กดแชร์หรือเปล่า เขาทำคอนเทนต์หรือเปล่า เฮาก็บ่รู้อีกเด้พี่น้อง ครีเอเตอร์ที่เป็น เฮาบ่รู้ว่าเขาเจ้าต้องการยอดวิว หรือว่าต้องการอิหยัง หรือว่าคอนเทนต์ของเพิ่น ข้อมูลที่แน่ๆเลยตามที่นั่นน่ะ เขาก็บอกว่าข้อความ รูปภาพ สตอรี่ มันก็อยู่ในเนื้อหา การสร้างรายได้จากเนื้อหาของ Facebook เด้พี่น้อง เนาะ ถ้าเกิดผู้ใดบ่เชื่อ เดี๋ยวสิเอามาเบิ่งใต้คลิปวิดีโอเด้อค่ะ เดี๋ยวสิเอามาให้เบิ่งหลังบ้านเนาะว่าเขาสามารถที่จะสร้างรายได้ได้หรือไม่ การโพสต์ข้อความตรงช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ นี่แหละที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ว่าสิบ่เว้าแล้วเด้ แต่ว่าเห็นหลายช่องเดี๋ยวก็ได้ไม่ได้ แต่ว่าครีเอเตอร์มือใหม่อาจจะสับสนว่าได้หรือบ่ได้หั้นนะ แม่รุ่งเลยสิเอามาให้เบิ่งอยู่ใต้โพสต์เด้อค่ะว่า เขาให้สร้างรายได้ได้บ่จากข้อความ ข้อความที่เฮาบ่ได้ใส่รูปภาพเลย จะเป็นแคปชั่น เป็นข้อความ เป็นการสวัสดีตอนเช้า เป็นการทักทายกัน หรือว่าเป็นการที่แบบคำคมของแต่ละคนเวลาโพสต์ลงไป หรือว่าคำพูดต่างๆนะคะ ที่เป็นข้อความเนาะ นั่นล่ะ ลอง ถ้าเกิดผู้ใดได้ก็พิมพ์มาบอกกันเด้อ ถ้าเกิดผู้ใดบ่ได้ก็พิมพ์มาบอกกันคือเก่า เพราะว่าสิได้รู้ว่าช่องใดได้บ่ได้เนาะ แต่ว่าที่แน่ๆ ต้องมียอดการเข้าถึง ก็คือยอดการรับชม การมีส่วนร่วม การแชร์ การเหมือนกับคอมเมนต์ใต้โพสต์ของเจ้าของอิหยังประมาณนี้ล่ะ มันสิมีหลายอย่าง แล้วก็เป็นโพสต์ที่เข้าเกณฑ์อีก แล้วก็เขาสิให้บ่ให้ก็ขึ้นอยู่กับเขาอีกเด้อพี่น้อง ขึ้นอยู่กับทาง Facebook เองว่าเขาจะให้ไม่ให้ เยอะให้น้อยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ขึ้นอยู่กับเขาอะเนาะทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นของเขาอะ เป็นระบบของเขา เราก็แค่ทำคลิป มีหน้าที่ทำคลิป ลงโพสต์อะไรอย่างงี้เนาะ หรือว่ามันบ่เป็นหน้าที่ก็แล้วแต่ล่ะ บางคนก็เติมเน็ตอยู่แล้ว แล้วก็เล่นไปนะแม่ทุกคนค่ะ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ นั่นล่ะเนาะ โอเค ช็อกโกแลตชิพ <laughs> ตามนี้ล่ะทุกคน ได้บ่ได้ก็ลงคือเก่าล่ะพี่น้อง โอเค โอเค <laughs> เริ่มสิเว้านี่ละเด้ เพราะว่ามานาเนาะค่ะ มาท่งมาท่า อากาศดีดีมื้อนี้ ก็เลยมาหาหน่อไม้แหน่ ก็ได้อยู่เด้อพี่น้อง นั่นล่ะ ตามนี้ล่ะพี่น้อง จั่งใดเบิ่งใต้โพสต์เด้อว่าได้หรือบ่ได้ สิเอามาให้เบิ่งหลังบ้านว่าเป็นยังไงเนาะ เพราะว่าที่จริงๆ แล้วอะ ก็ทำไปเถอะเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกคน สร้างรายได้ได้ไม่ได้ก็ มันก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเขาอะ เออ เนาะ ทุกคน เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย